ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัดร้อยแปด ไบเกอร์สร้างฝันสโลแกนไปทุกที่ที่มีรูนะครับผมอันนี้ก็พามาอีกแล้วครับผมรถสายเดิมครับฟีโน่ครับผม อันนี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผมสตาร์ทไม่ติด อ่าไปเช็ควาล์วมา <coughs> วันหนึ่งเช้ามาก็ไม่ติดวันเช้ามาก็ไม่ติดนะครับก็เสียค่าช่างไป เช้าสองร้อย สามร้อย สองร้อย สามร้อยบอกไม่ไหวเลยต้องเข็นมานะครับผมวาล์วยันเร็วนะครับผมมาดูอาการที่ว่ามันเป็นอะไรวะยาววัน วาล์วยันเร็วนะครับผมขี่วันเดียวก็ยันละขี่วันเดียวก็ยันละอ่ามันก็มีสาเหตุของมันนะครับผมใครใช้ฟีโน่รุ่นนี้ก็ต้องดูนะครับผมถ้าขี่ทั้งฝุ่นทั้งลูกรังอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีปัญหานะครับผม รถสายพานในตัว ระบบตัวเก่าที่กองมันยังอยู่ที่ตรงล้อนะครับผม อันนี้ก็งานยุ่งมากเลยครับผมไม่ได้ค่อยตอบคอมเมนต์นะครับผม อันนี้ก็ต้องขอประทานอภัย เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูที่ว่าสายเดิมซ่อมแล้วเป็นยังไงว่ามัน มีปัญหาตรงที่วาล์วยันวาล์วยันนะครับเดี๋ยวเรามา ชมกันเลยนะครับผม ไม่ต้องเรื่องมาก อันนี้คือสตาร์ทไม่ติดครับผมติดยากวาล์วยันครับผม ครับเราก็มาดูอาการมันก่อนเลยขั้นแรกนะครับผมก็มาดูอ่า วาล์ว อันนี้ผมขยายไว้แล้ว เดี๋ยว โอ้ย ยันปักเลยครับผมอันนี้ก็จะเห็นนะครับผมว่าเนี่ยน็อตมัน น็อตตัวเนี้ย ที่จริงอ่ะถ้าเขาปรับเซตหลังวาล์วมา standard อ่ะมันก็จะโหม มันก็จะโหมหน่อยเดียวนะครับโหมประมาณเนี้ยเออแต่อันนี้มันโหมมาเกือบ หัวน็อตนี่ขันถอยหลังมาเกือบสุดตัวเกลียวน็อตแล้วนะครับผมแสดงว่ามันมีปัญหาครับผมอืม แต่ตัวล่างตัวไอเสียนี่ไม่มีปัญหานะครับเลยก็โหมปกติ แต่ ไอ ดี นี่โหมมาก แต่เวลาไปเช็ควาล์วแล้วช่างเขาไม่รู้ว่ามันโหมผิดปกติอันนี้มันไม่ได้เลยนะครับผมแสดงว่าวาล์วอ่ะอ่าพังหมดเลยนะครับผมข้างในเนี่ย ดอกมันดอกวาล์วบ่าวาล์วนี่ลุบลงมามันจะ หลุดอยู่เลยนะครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราต้องแกะละอันเนี้ยการหนักนะครับผมเราต้องแกะรื้อเอาฝาออกมาดู ว่ามัน ผิดพลาดตรงไหนนะครับเดี๋ยวดูพร้อมกันหรือว่ากรองอากาศตัวเนี้ยมันชอบ กองกองอากาศตัวเนี้ยมันชอบมีปัญหานะครับผมเนี่ยอ่ามาไว้ที่ล้อตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยอ่าตัวพัฒนาแล้วก็จะไปไว้ฝั่งนู้นนะครับผมอันนี้เดี๋ยวดูที่ว่ากองมันรั่วกองมันแตกตรงไหนหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวขอแกะก่อนครับผมเดี๋ยวจะค่อยมาดูอีกทีนะครับผม สายเดิมนะครับผมสายเดิมต้องดูนะครับผม ครับเราก็เป่าทำความสะอาดหมดเลยนะครับผมอันนี้ ก็ต้องแกะฝาสูบออกมานะครับผมอย่า ขี้เกียจนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านถ้ารถเอาออโต้เนี่ยถ้าเราขี้เกียจแกะขี้เกียจ เอ่อ เป่าฝุ่นมันออกเนี่ยแล้วขี้เกียจเช็คอะไรมันละเอียดเนี่ยมันจะ ส่งมอบให้ลูกค้าแล้วเขาขี่ไม่ได้เลยนะครับผมออโต้เนี่ยมันจะซ่อมไม่เหมือนโซ่นะครับผมอย่างที่ผมเคยกล่าวเกริ่นไปซ่อมโซ่กับซ่อม อ่าสายพานมาซ่อมต่างกันนะครับผมรถเนี่ย ซ่อมสายพานเนี่ยมันจะยุ่งยากมากเลยครับช่างจะขี้เกียจซ่อมนะครับมันแกะเยอะอ่านะ แต่เราจะไปขี้เกียจไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้มันต้องแกะเช็ครายละเอียดให้ลูกค้าเลยไม่งั้นจะเป็นแบบนี้เลยที่เขาไปเช็ควาล์วมาทีละสองร้อยสามร้อยสองร้อยสามร้อย วันสองวันสองร้อยสามร้อยวันสองวันสองร้อยสามร้อยเลยนะครับผมอันนี้มันจะ ลูกค้าก็จะขี่ไม่ได้ก็จะหาว่าเราทำไม่ดีเลยนะครับผมอันนี้จะขี้เกียจไม่ได้นะครับผมแล้วก็ต้องไป อืม ตัวนี้ก็ต้องมาดู ข้างมันด้วยนะครับผมสายพานนะครับผมเนี่ยอ่าเนี่ยอ่ากองเกิงเนี่ยต้องเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับผม ที่บอกว่า สายพานมันจะซ่อมผิดกับ โซ่เลยนะครับผมถ้าถ้าซ่อมแบบโซ่เลยใช้ไม่ <coughs> ถ้าซ่อมแบบโซ่ใช้ไม่ได้เลยนะครับผมมันจะขี่ไม่ได้ครับผมต้องเช็ครายละเอียดครับ อันนี้ก็ ต้องแกะฝาสูบออกมานะครับผมเดี๋ยวดูพร้อมกันเลย อันนี้ก็งานยุ่งหน่อยนะครับผมผมก็ ยุ่งมากเลยคนเดียวด้วยเลยสายรถสายเดิมมาเยอะเลยก็แก้ตรงที่สตาร์ทเช้าไม่ติดตัดเช้าไม่ติดนะครับผมมีทั้งสองจังหวะและสี่จังหวะเลยนะครับผมอันนี้ก็เช้าสตาร์ทไม่ติดเช็ควาล์วอย่างเดียวแล้วอีกคันก็ไปซ่อมมาแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับผมอันนั้นไม่ติดเลย อันนี้ก็ต้องเช็คให้ละเอียดนะครับสำหรับสายพานที่คนที่เคยใช้อ่ะอย่ามาดูก็เลยไม่มีเวลาตอบ คอมเมนต์ เอฟ ซี เลยครับผมงานยุ่งคนเดียวครับผมแต่ก็ถามได้นะครับผมทั้งสายแต่งสายเดิมครับผมถามได้ครับแต่ก็ถ้าว่างก็จะตอบเลยนะครับผมแต่ให้ดีต้องมาที่ เฟซเลยครับผม หรือว่าเบอร์โทรเลยครับ จะง่ายดีครับผมผมก็ตามไม่ค่อยเห็นรุ่งเลยตัวหนังสือเล็กกันเลยก็พิมพ์ไม่ค่อยจะจะได้ครับส่วนมากก็จะโทรเลยครับผมโทรมันจะง่ายกว่าหรือว่าส่งวิดีโอให้ดูว่ามันทำยังไงไงบางครั้งผมทำงานอยู่ยุ่งก็เลยไม่ได้มีเวลาไปอ่านไปตอบเลยนะครับผมคนเดียวตอนนี้ยุ่งมากทำกระทั่งรถไถรถเครื่อง อืม การเกษตรทุกชนิดเลยนะครับผมก็ทั้งเครื่องตัดไม้แล้วก็เครื่องฉีดยาอะไรเนี่ยทุกชนิดเลยแล้วก็เลยยุ่งไปเลยคนเดียวนะครับผมอ่า อะไรงานยุ่งไปหมดเลยอ่าโห เอฟ ซี อยากจะรู้ว่าซ่อมเครื่องฉีดยายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมอ่าอยากจะให้รีวิวหรือว่าการซ่อมแบบไหนนะครับเครื่องตัดกิ่งเนี่ยครับผมที่มันร้อนและติดยากอะไรเงี้ยได้หมดนะครับผม ก็ซ่อมทุกชนิดเลยครับผมก็เลยยุ่งอ่าแล้วก็ยังติดงานรถไถอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวบอกตอนเพจนี้เดี๋ยวจะมาใส่ครับผมโอ้โหยุ่งไปหมดเลยนะครับเลยไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้ตอบ เอฟ ซี แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยครับ ถามได้ครับถามได้อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีปัญหาอะไร ครับอันนี้เราก็แกะคาบิวออกมาแล้วฮ่าทีนี้เราก็เจอเลยแกะคาบูแล้วก็เจอเลยนะครับเจอ เจอของรู้จริงและรู้ว่ามันเป็นอะไรครับผมดูปากคาบูแลกเตอร์นะครับผมโอ้โหดินครับผมดู ดินทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่จะเหลืออะไรครับผมวาว วาวก็ยันอย่างเดียวสิครับไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับผมแสดงว่ากองมีปัญหานะครับเสื้อหม้อกองครับผมโอ้โห เดี๋ยวเรามาค้นหาความจริงมันครับผมเนี่ยโอ้โหเลยรูนี่หนาเป๊ะเลยครับผมนี่จกไปมันจะดิน เนี่ยเต็มเลยโอ้โห อันนี้ไม่เหลือครับผมที่บอกน็อตมันโมมาสักขนาดนี้วาวหลุบหมดแล้วนะครับผมร่วงมาเลย อันนี้เดี๋ยวเรา แกะมาได้ครึ่งแล้วรู้แล้วว่า มันมีปัญหาตรงนี้แต่ต้องทำบ่าวาวแล้วครับผมเดี๋ยวแกะหัวลูกสูบออกมาก่อนครับเราเอาฝาสูบออกมาเลยนะครับผม เอาละเราเอาฝาสูบออกมาเอาเดี๋ยวกล้องก็จะแวกแวกแวกหน่อยนะครับผมพอถ่ายมือถือมือครับผม รู้สึกก็เพิ่งเพิ่งทำไปด้วยนะครับผมรถเนี่ยเพิ่งทำไปอ่าดูจากการล่องรอยประเก็นนะครับผมนี่นะครับผม เอฟ ซี ชอบที่ถามนะครับผมว่าทำไมไม่ยากาวยากาวไอตัวเนี้ยถูกทากาวอย่างเดียวเลยครับประเก็นฝาสูบครับผมอ่ามันจะเป็นกระบ่อนกระบ่อนอย่างนี้นะครับผมอ่า เนี่ย มันจะไม่เรียบนะครับผมถ้าทากาวฝาสูบเนี่ยมันจะไม่เรียบครับ เพราะกาวมันจะไม่เนื้อกาวมันไม่รีดออกไปแบบ เอ่อ หน้าสัมผัสมันไม่ละเอียดยิบอะครับผมทาเขายุกเขาหยุ่ยเป็นก้อนก็จะเป็นเงี้ยหนกหนกโนอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะ อันนี้ไม่มีหม้อน้ำก็ถือว่าไม่ซวยไปถ้ามีหม้อน้ำเมื่อไหร่ก็จะซวยเมื่อนั้นนะครับผมไอ้พวกทากาวฝาสูบนะครับอ่าเอาไหนที่คนเคยใช้ทาก็ทาเลยครับผมไม่ว่ากัน อันนี้ก็มาดูโซ่โซ่ก็หย่อนนะครับผมอันนี้ทำมาแล้วโซ่หย่อนทีนี้ไอ้รถตัวเนี้ยเวลาโซ่หย่อนอ่ะอืมโซ่เราลิ้นยืดเวลาเปลี่ยนอ่ะมันต้องผ่าเครื่องนะครับผมแต่เดี๋ยวจะมาดูเทคนิคของผมไม่ต้องผ่าเครื่องครับเปลี่ยนโดยไม่ต้องผ่านะครับผมเอาออกทางจานไฟก็ไม่ได้นะครับผมไม่เหมือนพวกคลิกครับคลิกเขาจะทำรูออกมาอะไรรูข้างจานไฟจะใหญ่ครับผมใช้ซินใหญ่นี่ซินเล็กนิดเดียวยังไงก็ดึงออกไม่ได้ครับแต่ผมจะ เปลี่ยนโดยไม่ต้องผ่าเครื่องนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยอ่าที่ช่างไม่ชอบเปลี่ยนก็คือท้ออย่างเดียวคือต้องผ่าเครื่องครับเพราะผ่าเครื่องค่าแรงก็จะแพงครับลูกค้าก็จะบ่นโอ้ยทำหน่อยเดียวแค่โซ่เราลิ้นทำไมแพงอะไรอย่างงี้นะครับผมเขาไม่เข้าใจความยากลำบากของช่างนะครับผมอ่าช่างก็ต้องลักไก่ยืดไปกูก็ใส่อย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า อันนี้เดี๋ยวคอยชมกันนะว่าใส่ยังไงนะครับ เอฟ ซี จะได้ไปใช้กันได้เลยไม่ต้องผ่าให้เปลืองงบประมาณครับผมอันนี้ก็มาดูนะครับผมวาวเห็นไหมเออจมไปแล้วครับนี่โอ้โหหลุบเลยอย่างที่ผมบอกไป พอได้วันสองวันมันก็หลุบแล้วมันเหลือแต่ใบใบวาวอย่างเดียวที่มันติดกันนะครับผมอันนี้ ใบวาวล่มหมดเลยเพราะดูดินก็รู้แล้วครับที่หน้าปากขบูนี่นะครับผมนี่โอ้โห ผมถึงบอกว่ารถไม่ใช่ทนอยู่ที่อะไหล่นะครับอะไหล่อีกส่วนหนึ่งอะไหล่ก็ต้องแท้ด้วยครับผมไม่ใช่ว่าใส่แท้แล้วทนเสมอไปนะครับผมแท้ไม่ทนก็มีนะครับผมเพราะไม่ได้ เก็บรายละเอียดนะครับผมอันนี้อ่าที่ที่ผมบอกว่ารถออโต้เนี่ยมันจะซ่อมผิดกับรถโซ่ครับผมเวลาทำนี่ก็ต้องรื้อให้หมดอย่าไปลักไก่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอันเนี้ยมันแบบฉบับเต็มๆเลยนะครับผมออโต้ก็ชอบบ่นกันโอ้ยรถไม่ทนเลยจ้าซ่อมไม่ขึ้นไม่ใช่ครับผมรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันใช้ทนและซ่อมขึ้นหมดนะครับผมแต่เพียงว่าพฤติกรรมการซ่อมแต่ละยี่ห้อเนี่ยซ่อมไม่เหมือนกันครับผม แต่ไอ้ที่เราไปซ่อมมาซ่อมไปซ่อมเหมือนกันมันก็เลยไม่ทนนะครับผมซ่อมแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ขอให้รู้ด้วย ให้รู้พฤติกรรมการซ่อมก่อนนะครับผมผมได้ยินลูกค้ามาบ่นทุกรายครับผมโอ้ยรถรุ่นนี้ไม่ทนซ่อมไม่ขึ้นอ่ะทำไมไม่โทษคนซ่อมมั่งผมก็ยังไม่เข้าใจเลยเออน่าจะเอ้ยเราพิจารณานิดนะครับผมก่อนที่จะพูดนะครับผมรถไอ้รุ่นเนี้ย เวลาออกมาครั้งแรกอะมันทนนะครับผมใหม่ๆอะเวลามาซ่อมแล้วมันไม่ทนมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรเราให้นึกคำนวณอันนี้ด้วยนะครับ ถ้าไปดัดแปลงหรือว่าเป็นรถแต่งอ่ะอันนี้จะไม่เถียงนะครับยังไงก็ไม่ทนอยู่แล้วครับยังไงเราต้องเปิดกองมันขี่ครับผมถ้ารถแต่งเนี่ยยังไงเขาก็ขี่แค่หน่อยเดียวเองครับผมแล้วเขาก็รถแข่งนะรถแข่งแต่งเนี่ยเขาขี่หน่อยเดียวแล้วเขาก็มาทำเครื่องขี่หน่อยเดียวแล้วก็ทำเครื่องครับแข่งเสร็จแล้วก็ทำแข่งเสร็จทำเครื่องแข่งเสร็จทำเครื่องนะครับแต่อันนี้ใช้ชีวิตประจำวันมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับอ่าอันนี้มาดูกัน วาล์วพังนะครับผมอืมเดี๋ยวดูแหวนอีกทีว่ามันไหวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องโทรบอกอ่า เจ้าของละ เดี๋ยวเอาเสื้อออกมาก่อน ครับอันนี้เอาเสื้อสูบออกออกมาแล้วครับอันนี้ก็ใส่ประเก็นตีนเสื้อเทียมนะครับผมมันมันใส่ไม่ได้นะครับผมประเก็นตีนเสื้อเทียมนะถ้าใส่แล้วมันก็คือตัวเนี้ยมันจะนูนออกมาครับผมเนี่ยประเก็นเนี่ยจะย่นแล้วนูนมาเยอะแล้วก็จะมา ปิดร่องน้ำมันนี่นะครับผม น้ำมันก็ทำให้มันขึ้นมาหล่อเลี้ยงที่หัวลูกสูบอ่ะ ได้น้อยครับผมมันจะขึ้นมาได้น้อยมากเลยครับผมเพราะทางเดินมันจะเหลือน้อยนะครับผม อ่ามันก็ปิดไปเกือบ สุดเลยครับผมเกือบติดถึงข้างล่างเลยรูมันก็จะน้อยนะครับผมแต่พอดี <coughs> รถอันนี้ใช้งานแบบไม่ได้โหดนะครับจะใช้งานโหดๆน็อกอย่างเดียวเลยครับผมเครื่องพังเกลี้ยงเลยนะครับอันนี้ก็ใช้แบบ จ่ายตลาดนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยอ่าขี่ไปไม่แรงยี่สิบสามสิบสี่สิบอะไรอย่างงี้นะขี่ไปสามสี่โลเงี้ยก็ดับเครื่องนะครับผม ถ้าขี่ทางไกลอัดยาวๆเรียบร้อยนะครับผมห้ามใส่ประเก็นเทียมนะครับเคตีนเสื้อตัวนี้ครับผมโอเค อ่ะเนี่ยเราดูดออก ขันนี้นะครับผมเวลา เอฟ ซี เอา เอ่อสลัก กระเดื่องวาล์วออกต้องใช้น็อตดูดอย่างนี้นะครับผมเอาแผ่นเหล็กมาวาง อ่ะอย่างเงี้ย เพราะมันตัวนี้จะฝืดครับผมเพราะมันจะไม่เหมือนพวกเวฟนะครับ เวลาใส่ต้องเอา อ่า ข้างไม่มีเกลียวลงล่างนะครับผมถ้าเอาข้างเกลียวลงล่างเนี่ย เราไม่สามารถที่จะดูดได้เลยนะครับเป็นเรื่องเลยนะครับผมตอนนี้ต้องไป ให้ผู้เชี่ยวชาญเอาออกเลยนะครับผม ต้องเสียเงิน มากเลยนะครับ ครับต้องใช้แผ่นเหล็กอันใหญ่เลย เดี๋ยวดูดแคมออกนะครับ โอเค นี่แคมก็ มีสึกบ้างนะครับผม อ่ะ ก็มีสึกยอดสึกเยอะเลยเออนี่โอ้โห อย่างนี้ต้องเปลี่ยนครับผม น้ำมันเครื่องที่ว่าเนี่ยมันขึ้นมาเลี้ยงที่หัวลูกสูบไม่ได้นะครับผมเนี่ยอ่ามันก็เลยอันนี้ลายหมดเลยนะครับผมเนี่ย เพราะขี่ยังไม่ไกลนะครับผมเนี่ยอ่าอันเนี้ยมันถูกปิดรูทีนี้มันก็เลยขึ้นมาจากอ่าเลี้ยงหัวข้างบนนี่ไม่ค่อย มากเท่าไหร่ความร้อนสะสมสูงเลยแคม แคมวาล์วสึกหมดเลยนะครับผมเป็นลายเส้นหมดเลยครับน่าจะเห็นนะครับผมเนี่ยอ่ะ สึกหมดเลยนะครับ ใกล้ตัวนี้นะครับผมที่มันไปอุดนะครับอุด น้ำมันขึ้นช้า ทำให้ไม่ขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาเช็คกัน โอเคเดี๋ยวเอาวาล์วออกมาดูนะครับผมอันนี้ก็ คือการทำเก็บรายละเอียดไม่ได้นะครับผม ไม่รู้ไปทำแบบ เหมาจ่ายหรือว่าทำกลัวแพงหรือว่าทำยังไงก็ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวต้องถามเจ้าของอีกทีนะครับผมทีนี้ก็กลายเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไปเลยนะครับเอาละ สปริงนี่ก็ใส่กลับหมดเลยครับผมเนี่ยนะ กลับด้านนึงอีกด้านไม่กลับนะครับผมเอาละ แสดงว่า ยังไม่รู้ว่าใส่แบบไหนนะครับผมวันนี้ก็ เลยใส่กลับด้านมาครับผมไอเสียเดี๋ยวดูก่อน ไอเสียตัวนี้โอเคใช้ได้อยู่ครับผม บ่าไอเสียใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรา ดูหลอดวาล์วก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ไม่ไม่เป็นไร ดูครับผม ดูวาล์ว โอ้โห หมดเลยครับวาล์ว หลุดล่วงไปเลยนะครับ นี่ ไม่เหลือเลยอยู่ครับผมไม่เหลือเลย หมดเกลี้ยงเลยครับผมเดี๋ยวต้องไปทำบ่ามใหม่เอาละ โอเคแน่นใช้ได้ แกนมันสึกนะครับอืมอันนี้ เสียดสีดินเข้านะครับผมอันนี้ก็ กลายเป็นแบบ พังกระจายเลยครับผมอันนี้ก็ ให้ ดูไว้นะครับผมเวลาไปทำรถก็ให้เก็บรายละเอียดให้ ละเอียดหน่อยถึงจะเป็นของแท้ก็ไม่ทนนะครับผมเนี่ยทำมาไม่ได้ขี่อาทิตย์ก็พังเลยนะครับ ขี่ไม่คุ้มเงินเรานะครับผม ให้ระวังหน่อยอ่ะ ครับเราหลังแกะกันเรียบร้อยเช็คละเอียดหมดแล้วนะครับว่าตัวไหนมันเสียนะครับอ่าอันนี้ก็ จะมาประกอบกันแล้วโอ้ก็ เราจะได้รู้ว่ามันติดยากหรือเปล่าครับผมอันนี้เรามาประกอบกันอ่าอันนี้เราก็ทำความสะอาด ก็ไอตัวที่ว่าเปลี่ยนโซ่นะครับผมอ่าโซ่ที่ ลงคลิปไปคลิปนึงแล้วเพราะมันจะยาวพอนี้เปลี่ยนโซ่โดยไม่ต้องผ่าเครื่องนะครับอันนี้โซ่มันยืดนะครับผมหย่อนหมดเลยครับผมอันนี้ที่เขาไปทำมาเขาไม่เปลี่ยนนะครับผมอืมเขาคงเปลี่ยนไม่ได้นะ เปลี่ยนแล้วมันต้องผ่าเครื่องคนนี้เจ้าของก็จะเอาถูกอย่างเดียวแล้วมั้งผมก็ไม่เข้าใจตรงอันนี้ อันนี้ก็สั่งให้ถูกถูกอย่างเดียวแล้วครับผมอันนี้ก็ไปทำวาล์วมาแล้วครับผมวาล์วมันหลุด หมุบไปเลยก็ไม่ให้ตีบ่าอีกเอออันนี้ไม่ได้ตีบ่าก็ เปลี่ยนวาล์วมาก็ปาดบ่ามาก็จะ จมจมนิดนึงก็พอจะได้นะแต่ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้อ๋อ โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็เราจะมาประกอบเลยครับผม ครับอันนี้เราก็ประกอบเข้าไปหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ให้เห็น มากนะครับผม ก็ อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดการติดยากของรถนะครับว่าจุดไหนมันเสียเสียนะครับอันที่ประกอบก็ให้ย้อนดูคลิป ที่ประกอบเครื่องนะครับผมมีบอกไว้หมดแล้วเดี๋ยวมันจะ ไปซ้ำกันครับผมมันก็เลย อ่าไม่บอกวิธีประกอบนะครับผมอันนี้ เราก็ใส่ฝาสูบเข้าไป ครับแล้วก็มาอัดปอนฝาสูบนะครับผม อันนี้ก็ใส่ประเก็นแท้ตีนเสื้อแท้นะครับผมก็ อุ่นใจได้สักระดับหนึ่งครับผม อันนี้ก็ใส่ของเทียมมาก็เลยไปอุดรู น้ำมันครับผมเลย พาให้ กระเดื่องกดวาล์วชำรุดเยอะเลยนะครับอันตัวนี้อืมเยอะเลยมากเลย ครับเราก็ประกอบไป หมดแล้วนะครับฝาตรงฝาสูบอ่ามีโอฟีโน่เนี่ยก่อนจะประกอบเราต้องประกอบไอตัวเปลือกพลาสติกมันก่อนนะครับผมตัวเนี้ยอืม ตัวเนี้ยตัวพลาสติกเนี่ยเราต้องใส่กันไปเลยไม่งั้นมันใส่ยากใส่ให้หมดแล้วก็เดี๋ยวใส่หม้อกรองนะครับผม อ๋อตัวนี้มันจะเป็นตัว คู ตัวระบายความร้อนนะครับผมเดี๋ยวพัดลมจะเป่า ผ่านอ่า พัดลมตัวเนี้ย พัดลมตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป่าผ่านหลัง อ่าเสื้อสูบมาผ่านอ่า ฝาครอบเนี่ยนี้นะครับผมที่กำลังจะใส่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าอันนี้อันนี้ก็ต้องสำคัญเลยนะครับผมเนี่ยอ่าอันนี้ก็รายรายละเอียดเขาไม่มีไอ้นี่ไม่มีนะครับผมที่จริงจะมีลูกยางอีกครับผมไม่ไม่มีครับอ่า ลมก็จะรั่วได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะพลาสติกอันนี้ก็ใส่ ตามสูตรเลยครับใส่อันนี้ก่อนครับผมอ่ะ ครับเราก็มาเก็บรายละเอียดนิดนึงครับผมยางขอบกองสินขอบกองนั้นมันไม่มีนะครับผมมันเลยพังนะครับตัวนี้เอาละเราก็มาใส่อันนี้ก็ไปเบิกศูนย์ละอ่ะ นี่ก็ใส่สินขอบกองนะครับรถพวกสายพานเนี่ยทุกชนิดนะครับผมต้องมีสินขอบกองนะครับผมถ้าเป็น เสื้อพลาสติกเนี่ย เราก็ใส่ก่อน ใส่ยางสินขอบกองนะครับ อันนี้อย่าลืมใส่ตัวโค้งมานี่ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ตัวสำคัญเลยนะ ไม่รู้ตัวนี้จะถึงหรือเปล่านะครับผมที่เขาให้มาเนี่ย ผมว่าไม่น่าถึงนะ อ้อถึงถึงถึง พอดีเลยครับผมมาอย่าลืมมากาวหยอดด้วย ครับเราประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูตะเข็บมันด้วยนะครับผมเนี่ยเนี่ยตะเข็บอย่างเงี้ยอย่าให้มันอ้านะครับถ้ามันบิดผิดรูปหรือว่ามันไม่ลงอย่างเงี้ยอ่าก็อ่าให้เปลี่ยนเสื้อหม้อกรองเลยนะครับผมหรือว่าไอ้ชุดเยื่อหูเนี่ยมันสึกมากนะครับผมให้เปลี่ยนเลยนะครับมันจะเขย่าครับผมไอ้พวกนี้มันเสียง่ายครับผมมันไปเกาะอยู่กับตัวรถ แล้วมันจะรถมันก็ดกขึ้นก็ดกลงนะครับผมอันนี้เขาก็อะไหล่หายไปมั่งนะครับผมเพราะมันจะมีแผ่น ยางปิดตรงนี้อีกชั้นนึงครับผมของเขาไม่มีมาครับผมสงสัยช่างใส่ลืมหรือว่ามันขาดทิ้งกันหายไปไถ่ใส่กันเองอะไรเงี้ยนะครับผม นี่ก็ เราก็เอา กองนี่ใส่อย่าลืมใส่บูทนะครับอ่ะ อ่าเราอย่าลืมใส่บูทนี้อ่าบูทนี้นะมีบูท ใส่บูทนี้ไป บูทนี่นะครับผม อันนี้ก็จะสึกๆอยู่แล้วนะครับกองเนี่ยผมจะเปลี่ยนอยู่นะของไม่เปลี่ยนนะครับอ่ะ อันนี้เราก็ ใส่กองเข้าไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวลองสตาร์ทพร้อมกันครับผม อ้าวเป็นไรอ่ะเดี๋ยว ไม่เป็นต้องบีบครั้งนี้เปล่าเนี่ย โอเคครับผม สตาร์ทได้แล้วอันนี้สวิตช์ก็คงจะไม่ค่อยจะดีครับเดี๋ยวเอาโซแนกฉีดให้ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ ไล่เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ อันนี้ก็ สตาร์ทติดง่ายเลยครับผมเดี๋ยวลองใหม่ทิ้ง เดี๋ยวลองสตาร์ททิ้ง โอเคครับอันนี้ก็ติดง่ายแล้วประเดิมมันจี๊ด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 เลยครับผมมันก็คือ วาล์วพังครับผมแคมพังโซ่เราลิ้นยืด ยานเลยนะครับผมกองอากาศขอบกองอากาศมันจะไม่มีอ่า เอ่อซินครับผม แล้วก็ สายพานครับผมเนี่ยช่วงข้างเนี่ย พังหมดเลยเลยต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมเนี่ยอ่ะเปลี่ยนใหม่เกลี้ยงเลยครับผม ลูกค้าบ่นบอกไหวไหวแพงแพงแพงก็ไม่ได้ครับผมว่าไปซ่อมมาไม่มีประกงประเก็นข้างในซีลให้ดีเลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ครับพวกสายพานนี่ต้องให้ดีเลยนะครับผมอันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับผมคลิปนี้ขอให้กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ